เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับน้านนท์นะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนเกม Coin Hunter เนอะว่าเขาเล่นกันยังไง อันดับแรกเลยนะก็คือเราต้องมีบัญชี True Money Wallet ที่เราเอาไว้เติมเกมเติมอะไรกันนั่นแหละ True Money Wallet วิธีการเล่นก็คือให้เราอ่ะกดเข้าไปที่ลิงก์ของเพื่อน พอกดเข้าไปที่ลิงก์นั้นเสร็จก็ให้เราอ่ะโอนเงินจำนวนหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนคนนั้นไปอ่าตามลิงก์นะต้องตามลิงก์ด้วยนะ พอโอนไปเสร็จเนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์เป็นหัวใจเนี่ยหนึ่งหัวใจ พอเราได้สิทธิ์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เล่นเกม มันก็จะไปสุ่มกล่องของขวัญนะมันก็จะมี ห้าสิบ บาท ยี่สิบ บาท ไม่มีของรางวัลบ้างมี หนึ่งร้อย บาทสูงสุดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วเราก็เข้าไปสุ่มตรงนั้น ส่วนใครที่อยากจะสุ่มเพิ่ม ก็คือก็ต้องทำการชวนเพื่อน เหมือนที่คนอื่นเขาเชิญเรา นึกออกไหมเหมือนที่คนอื่นเขาเอาลิงก์มาแปะ ใช่ เราก็ต้องไปแปะลิงก์แบบเขาเหมือนกัน เพื่อที่จะให้คนอื่นอ่ะโอนเงินหนึ่งสตางค์มาให้เรา แล้วเราก็จะได้รับสิทธิ์ แล้วเพื่อนคนที่โอนเงินมาให้ให้เราหนึ่งสตางค์เนี่ยเขาก็จะได้รับสิทธิ์เหมือนกันในการสุ่ม อ่าเนี่ยก็กดไปที่คำว่าชวนเพื่อนแมว พอกดไปที่ชวนเพื่อนแมวเสร็จก็กดคำว่าคัดลอก แล้วก็เอาลิงก์เนี้ยไปแปะตามเพจตามกลุ่มอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้ชวนเพื่อนเยอะเพื่อนน้อยเนี่ยมันได้อะไร ดูตรงนี้ครับทุกคน เข้ามาตรงนี้นะอ่าอย่าลืมบอกนะมันมีเลเวลด้วยนะ เจ้าเหมียวเปลี่ยนร่างนะ เห็นนะมันมีเลเวลหนึ่งก็คือแบบชวนเพื่อนครบห้าคนนะจะเป็นเลเวลหนึ่งถ้าหกคนขึ้นไปถึงเก้าสิบเก้าคนจะเป็นเลเวลสองแล้วก็ชวนเพื่อนแมวหนึ่งร้อยคนขึ้นไปจะเป็นเลเวลสามพี่ก็ไม่แน่ใจนะเลเวลมากขึ้นแล้วมันได้อะไรนะได้ใครรู้ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกันเนาะนี่ส่วนที่พี่อยากจะแนะนำเลยก็คือภารกิจพิเศษเนี่ยโอ้โหดูดิเชิญเพื่อนครบหนึ่งร้อยคนได้ห้าร้อย coin เอา coin เนี่ยมาแลกเงินได้ห้าร้อยบาทนะ ทุกคนเชิญหนึ่งร้อยคนได้ห้าร้อยแล้วก็มีอีกอันนึงเนี่ยก็คือเชิญเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนเนี่ยได้ ห้าพัน coin มาแลกเป็นเงินได้ตั้ง ห้าพัน บาทเลยนะเข้า wallet ของเราเลย แต่มันก็จำกัดหนึ่งครั้งตลอดรายการนะภารกิจพิเศษใครที่อยากได้เงินฟรีก็แนะนำนะก็ตามนี้เลยละกัน ส่วนเราจะถอนเงินยังไงใช่ไหมเห็นข้างบนไหมคำว่าแลกเงินด้านขวามือบนเห็นไหมแลกเงินเรากดจิ้มเข้าไปปุ๊บแม้มันจะขึ้นบอกเลยว่าสะสมทุกยี่สิบ coin สามารถแลกเงินได้ก็คือเราต้องมีแต้ม coin น่ะก่อนยี่สิบแต้มเราถึงจะเอามาแลกเป็น wallet ได้ก็คือต่ำกว่ายี่สิบจะไม่สามารถถอนได้แต่ถ้ามียี่สิบขึ้นไปก็ถอนออกมาได้แล้วก็จำกัดการแลกเงินสูงสุดก็คือกดแลกได้แค่เก้าร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นเออเกือบลืมถ้าเรากดช่วยเพื่อนไปแล้วหนึ่งครั้งเราจะไม่สามารถไปกดช่วยคนอื่นได้อีกแล้วนะครับก็คือช่วยได้แค่คนเดียวเท่านั้นเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ของพี่เอาไว้ใต้นี้นะใครที่สายฟรีก็ห้ามพลาดแล้วกันก็ถือว่าได้เงินก็เยอะอยู่เอามาเติมเกมเติมนู่นเติมนี่ได้โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย